สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าติดถนนสระบุรีหล่มสัก หมายเลข 21 คือถนนเส้นนี้นะครับ ความยาวด้านหน้าขนานตามถนนประมาณ 100 เมตร ส่วนด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ อยู่ใกล้องค์การบริหารส่วนตำบลพุขาม อยู่ใกล้ตลาดตำบลพุขาม 4 กิโลอำเภอศรีเทพ 8 กิโล ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับ ตอนนี้เรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ด้านข้างฝั่งทางซ้าย ติดถนนคอนกรีตสาธารณะ ความยาวขนานตามถนน 408 เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวาก็คือฝั่งทางด้านนี้ ติดกับเขตแดนบริษัทอาร์เบอร์ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 362 เมตร ส่วนด้านหลังกว้างอยู่ที่ 142 เมตรนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านน้ำประปาไฟฟ้ามีให้ครบเลยนะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งเลยนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำธุรกิจได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เช่น โชว์รูมรถ โครงการหมู่บ้านจัดสรร ปั๊มน้ำมัน ร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือรีสอร์ทก็ดีเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสาร 29 ไร่ 3 งาน 21 ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดง นส4จโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลพุขาม อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ราคาขายไร่ละ 1,500,000 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถที่จะเข้าดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ และส่วนราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงนะครับ ส่วนถนนฝั่งทางด้านนี้ก็จะวิ่งไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ประมาณ 114 กิโล วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว 175 กิโล ภูทับเบิก 186 กิโล ส่วนฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ 206 กิโล ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดนที่ติดกับบริษัทอาร์เบอร์นะครับ บริษัทอาร์เบอร์ก็ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินของเรานะครับ ฝั่งตรงข้ามบริษัทอาร์เบอร์ก็จะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดแก้วจำลองรับซื้อเศษแก้วโลหะนะครับ ถนนเส้นนี้ถนนสระบุรีหล่มสักหมายเลข 21 เป็นถนนเส้นหลักที่จะวิ่งไปภาคเหนือเลยนะครับ ท่านใดที่อยากจะลงทุนทำธุรกิจ บนถนนเส้นนี้รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน ตลาดร้านค้า และก็ยังอยู่ใกล้สถานที่ราชการ อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครอีกด้วยนะครับ ส่วนถนนฝั่งทางด้านนี้ก็จะวิ่งไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ ไปอำเภอศรีเทพก็ 8 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เราจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชมบริเวณพื้นที่ด้านในของแปลงที่ดินกันนะครับ ถนนคอนกรีตสาธารณะอยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ เป็นถนนคอนกรีตขนาดใหญ่ รถสวนกันได้อย่างสบายเลยนะครับ ความยาวด้านข้างฝั่งทางซ้าย ความยาวอยู่ที่ประมาณ 408 เมตรนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงด้านหลังท้ายแปลงที่ดินกันแล้วนะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นแนวไถไว้ใหม่ๆที่เรามองเห็นอยู่นะครับ ด้านหลังกว้างอยู่ที่ 142 เมตร ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวานะครับ ก็จะเป็นแนวต้นไม้ที่ติดกับบริษัทอาร์เบอร์นะครับ มีแนวเขตแดนที่เป็นเสาปูนเป็นรั้วลวดหนามอยู่นะครับ ความยาวด้านข้างฝั่งทางขวาอยู่ที่ 362 เมตรนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ